เอางานเอางานก่อน
ท่านนายกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
การจัดรายงานผลงาน การตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ
โทษนะคะ
ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดนะการตรวจสอบบัญชีต่างๆก็ว่าไป ในส่วนที่สองคือเรื่องของการ ที่เราจะทำยังไงให้ให้ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้ แล้วในช่วงนี้ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าเรามีธุรกิจ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี เนี่ยประมาณสามล้านห้าแสนราย ซึ่งมีทั้งมีทั้งมีศักยภาพ ที่สมควรที่จะต้องสนับสนุนให้เดินหน้าต่อไปเพื่อเพิ่มมูลค่า ในส่วนที่สองคือคือมีสภาพอยู่เหมือนกันแต่ใกล้จะล้ม ประเภทที่สามเนี่ยยังไงก็ล้ม เพราะว่าผลิตภัณฑ์ผลิตผลต่างๆของโรงงานเหล่านี้ บางโรงงานก็ไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้าเพราะไม่ทันสมัยไม่ต่างๆต้องได้รับการปรับเปลี่ยน แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดเพราะฉะนั้นเราต้องต้องคำนึงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงใช้งบประมาณที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะกองทุนสสว หรืองบประมาณฟังก์ชันของกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะมันต้องแยกแยะให้ออกว่าเอ๊ะเราจะใช้เงินกองทุนกับใช้เงินตรงนี้อย่างไร เมื่อสักครู่ผมมอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ไปดูในเรื่องนี้ ให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับวันนี้ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันต้อง tailor-made หมดแล้วแหละ มันต้องหาเป้าหมายให้เจอนะว่าเราใช้จ่ายงบประมาณอย่างไรตามลำดับความเร่งด่วน ขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มรายได้ของประเทศนะเพิ่มการจ้างงานรักษาระดับการจ้างงานเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ นะถ้าทุกคนมองว่าเอ๊ะทุกคนต้องต้องได้เงินกันพร้อมกันไปหมดเนี่ยมันจะมีเงินที่ไหนเพียงพอรัฐบาลก็จำเป็นต้องต้อง ต้อง tailor-made นะมันก็ตัดเสื้อหลายตัวนะ วันนี้ก็มีคำพูดมาหลายคำพูดว่ารัฐบาลปูพื้นฐานอันเดียวก็ลงไปก็เลย เลยไม่ทุกไม่ทั่วถึง มันต้องตัดเสื้อหลายตัว ก็อยากจะกราบเรียนว่า เท่าที่ผมตรวจสอบโครงการทั้งหมดที่เข้ามาในฟื้นฟูประมาณ ห้าหมื่น กว่าโครงการ มันต้องใช้เวลาไหมนะครับในการคัดกรองในการตรวจสอบไหม ถ้ามันไม่ตรงก็ต้องตัดออกนะแล้วก็ทำมาใหม่วันนี้กำลังหาวิธีการในการบริหารงบฟื้นฟูใหม่นะให้ชัดเจนเกิดขึ้นยิ่งขึ้นมันต้องช้าแหละครับเพราะงบประมาณมันมันเยอะ นะ หลายคนก็บอกงบประมาณนั้นมาจากภาครัฐคิด แต่ภาครัฐก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ในพื้นที่มาให้ได้ว่าเขาต้องการอะไรแต่ไม่ใช่ว่าต้องการมีสมมติมีเงินให้เป็นจังหวัดละ ห้าพันหนึ่งพันล้านขอกันมาสองหมื่นล้านมันก็ไปไม่ได้อีกแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปคัดกรองกันให้ดีตั้งแต่ระดับล่างเพราะฉะนั้นคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ย นะคณะกรรมการอะไรไทยสร้างชาติเนี่ย ที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ต้องไปไปดูควบคู่กับกนจ อบจบริหารขึ้นมาให้ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลกำลังเดินหน้าไปสู่การบริหารสองทาง นะอะไรที่เป็นเป็น อะไรล่ะ เป็น bottom up bottom up ใช่ไหม กับ top down เนี่ยมันต้องใช้จ่ายของมันทั้งสองก้อน นะให้มันสามารถใช้ได้สองทาง ไม่งั้นก็จะมองว่ารัฐบาลใช้ได้ทางเดียวมันไม่ใช่หรอกครับผมคิดว่าต้องปรับเปลี่ยนหมดอ่ะนี่คือ new normal มันไม่ง่ายนักหรอกนะแต่มันอยู่ที่ความเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นสื่อก็กรุณาสร้างความเข้าใจด้วยว่าระบบการบริหารการมันเป็นอย่างไร นะถ้าทุกคนมองแต่เป้าหมายมองแต่ผลสำเร็จแล้วไอ้นั่นได้นี่ไม่ได้แล้วก็ ตีกันไปตีกันมา มันบริหารไม่ได้หรอกครับนะก็กราบเรียนแค่นั้นแล้วกัน มีเรื่องอะไรอีก
ท่านนายกตอนนี้มีกระแสข่าวปล่อยมาหรือว่าเป็นท่านอาคมที่จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี
ก็กระแสข่าวปล่อยหรือเปล่าเราก็ตัวเองก็พูดมาว่ากระแสข่าวปล่อยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ตกลงไม่ใช่
ก็เดี๋ยวรอสักหน่อยสิทำไมมันต้องรีบร้อนขนาดนั้นเล่าเดี๋ยวก็วันนี้ก็ก็ทำงานกันอยู่โครมโครมอยู่เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเขาก็สารต่อ
อ่าท่านนายกได้ใส่ได้ได้ทูลเกล้าอะไรรายชื่อ
แต่ ก็ใช่สิก็ต้องใช้เวลาเหล่านี้ไงทำหลักฐาน นะให้เขาเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็นำเสนอทูลเกล้า นะแล้วก็ต้องขอเข้าเฝ้าถวายสัตย์ ไม่ใช่ตั้งวันนี้แล้วผมตั้งเองมันได้ไหมเล่า
การปรับครั้งนี้ท่านนายกเพียงแค่ตำแหน่งเดียวหรือ
ตำแหน่งเดียวพูดไปหลายทีแล้วเธอจ๋า
เผื่อเผื่อจะมีการปรับ
ไม่มีเผื่อละ
ยืนยันท่านอาคมไหมคะ
ไม่มีเผื่อละ
เมื่อวานนี้เห็น
ไม่มีเผื่อ
ท่านอาคมไหมคะรายชื่อที่ทูลเกล้าไปเป็น
ท่านนายกบอกว่าน่าจะ น่าจะแล้ว
ก็เดี๋ยวรอหน่อยไม่ได้เหรอ
ท่านอาคม
เมื่อวานนี้เห็นท่านนายกบอกว่าน่าจะนำขึ้นทูลเกล้าแล้วว่าเซ็นไปหลายอย่างแปลว่านำขึ้นทูลเกล้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่สิ ใช่สิ
ท่าน เป็นท่านอาคมใช่ไหมคะ
ฉันเป็นคนเซ็นไปเองนี่ ใช่ไหมก็รอดูรอฟัง
ณตอนนี้เป็นชื่อท่านอาคม
รอฟังสิรอฟังก็บอกแล้วไงจ๊ะ
แต่ท่านท่านอาคมได้เคลียร์ตัวอะไรเรียกเคลียร์
เรียบร้อยแล้วหรือยังเขาเรียบร้อยเขาเคลียร์ไปไหนอะ
แล้ว ก็เหมือนที่นายกบอกเมื่อกี้ค่ะว่าให้เจ้า
เราไม่ได้พูดถึงคุณอาคมพูดทุกคนนะที่จะมาเป็นก็ต้องเคลียร์ตัวเองไงเออไอ้ที่ชอบเหมาจ่ายไปเรื่อยอะ
หรือคุณรังสรรค์ค่ะ
ไม่เป็นนี่
ท่านนายกค่ะได้มีการหารือกับไอ้ท่านรองประวิตรกรณีเรื่องการส่งผู้สมัครลงชิงผู้ว่าบ้างแล้วหรือยัง
คงจริงอะไรนะ
ลงชิงผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะ
ผู้ว่า กทม
อ๋อเขายังไม่ได้จัดเลือกตั้งเลย
เปิดตัวไว้ค่ะเพื่อเพื่ออยาก
เขาเลือกอะไรล่ะเขายังไม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ก็รอให้ครม.เคาะวันนะคะก็ทิ้งระยะเวลาค่ะ
เลือกอะไรเลือกอะไรเลือกอะไร เลือกผู้ว่าเหรอ
ผู้นำถิ่นด้วยผู้ว่าด้วยค่ะ ทางตอนนี้เนี่ยกทมก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมกันแล้ว
ผมไม่ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลจะเลือกตั้งผู้ว่าเลย จะเลือกตั้งท้องถิ่น
แปลว่าอบจจะเป็นลำดับแรก
ก็อาจจะเป็นลำดับแรกไงก็ขึ้นอยู่กับคอรอมอจะพิจารณาร่วมกันอย่างอื่นก็ทยอยตามลำดับไป นะเพราะทุกคนก็บอกแล้วว่าการเลือกตั้งต่างๆมันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ค่อยๆทยอยเรื่องไปสินะ
ท่านนายกทราบข่าวโดนัลด์ทรัมป์ติดโควิดแล้วหรือยัง
เหรอทราบแล้วทราบในสื่อในตัวนะ
มีการมีการเตือนอะไรกับคนไทยไหมคะว่า
โอ้โห คนไทยฉันเตือนไปด้วยเตือนไงแล้วนะสถานทูตเขาก็ทำอะไรก็ทำก็ลองมาเช็คข่าวดูก่อนนะ ว่าใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง นะทุกอย่างมันก็มาจากสื่อนั่นแหละเขาไม่ได้มาประกาศตัวเองว่าเขาเป็นนี่นะก็เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
มีแถลงการจากทางทำเนียบขาว
ท่านติดเอง ก็ลองดูสิมันก็จะมีผลกับเรื่องการเลือกตั้งอะไรของท่านหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืม เอ้าก็เพื่อนกันก็ห่วงกันธรรมดาผมเป็นเขาก็ห่วงผมแหละ เขาเป็นผมก็ห่วงห่วงทุกคนนะผู้นำเพราะวันนี้ผู้นำก็อยู่ในช่วงการบริหารสถานการณ์โควิดไม่ใช่เหรอ นะก็ถ้าเป็นก็ขอให้อวยพรให้ให้หายเร็วๆใช่ไหม ก็เพื่อนกันนะไม่ว่ายังไงมันก็เพื่อนกันนั่นแหละคำว่าเพื่อนก็คือคือเพื่อนเขาเรียกอะไรล่ะ ผู้บริหาร ระดับสูงของแต่ละประเทศมันต้องให้กำลังใจกันนั่นแหละจะไม่ให้ใครอ่ะไม่ให้เขาได้ไหมล่ะอืม อะไรอีก
นายกครับได้รับรายงานเรื่องที่กรณีปปชชี้มูลคุณนิพนธ์นะครับ
ก็ปปชชี้มูลแล้วหลังจากนั้นมีกติกาอะไรต่อกระบวนการยุติธรรมเขาว่าอย่างกันยังไงเธอรู้ไม่ใช่เหรอก็ไปสู้ในศาลอะไรก็ว่ากันไปแล้วเมื่อวานก็เห็น คุณนิพนธ์เขามาชี้แจงแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของศาลที่จ้า เออมันมีคดีแบบนี้เป็นแบบอย่างตัวอย่างตั้งเยอะนี่อืม
มันจะกระทบกับตำแหน่งเก้าอี้ของคุณนิพนธ์ไหมคะ
ก็ถ้าเขาผิดก็ต้องกระทบดิ ถ้าเขาชี้ชัดว่าผิดไง ก็กติกาอยู่กับเรามาตั้งนานและอยู่กับรัฐบาลมาตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าไอ้กรณีจะพ้นหน้าที่ไม่พ้นหน้าที่จะต้องถูกออกมันกรณีไหนบ้าง ก็กฎหมายไทยเขาเขียนไว้อย่างนั้นไงว่าจะต้องอะไรเมื่อมีคำตัดสิน ใช่ไหมเออที่ชัดเจนจากกระบวนการยุติธรรมคือศาลใช่ยังใช่ป่ะปปชก็เป็นเรื่องของการชี้มูลใช่ไหมล่ะ แล้วก็ส่งฟ้องศาลก็ว่ากันไปนี่กระบวนการเป็นอย่างนี้ โอเคมีอะไรอีก
นายกอยากจะพูดอะไรไหม
พูดอะไรก็นี่พูดอยู่แล้วจะถามว่าอยากพูดอะไรไหม
ในในใจท่านนายกอ่ะมีอะไรที่อยากจะพูดไหม
ก็อยากให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยนะนะ ให้มันผ่าน อันตรายของช่วงโควิดไปได้แล้วก็เศรษฐกิจมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่รัฐบาลทำคิดแล้วคิดอีกนะพยายามทำอย่างเต็มที่ คราวนี้เราก็ต้องเห็นใจว่าอืมคนของเรามันก็มีจำนวนตั้งหกสิบกว่าล้านใช่ไหมความแตกต่างฐานะความเป็นอยู่มันก็ต่างกันดิทั้งภาคธุรกิจทั้งประชาชนโดยทั่วไป นะทั้งเกษตรกรรายได้น้อยทั้งหมดนั่นก็คือคือปัญหาในเชิงโครงสร้างซึ่งรัฐบาลผมก็คิดมาตลอดว่าจะทำยังไงกันในเรื่องนี้ก็คือต้องการมีการปรับโครงสร้างธุรกิจเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทย ไม่ฝากเฉพาะการส่งออกกับเรื่องการท่องเที่ยว รัฐบาลคิดอย่างนี้มาตลอดก็จะเห็นได้ว่าหลายอย่างก็เดินหน้าไปแล้วนะแต่มันไม่ง่ายนักหรอกเพราะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งหลายสิบปีมาแล้ว นะเราก็พยายามแก้มา จะเห็นตัวอย่างว่าเราแก้อะไรมาบ้างล่ะครับสิ่งที่แก้มา ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะนะ ก็คือเรื่องกฎหมายทุกอย่างมันต้องแก้โดยกฎหมายทั้งหมดนั่นแหละ ถ้ากฎหมายไม่แก้มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันปฏิรูปไม่ได้ เข้าใจไหมปฏิรูปทุกอย่างมันต้องขึ้นกับการแก้ไขกฎหมาย นะเพราะเราทำนอกกติกาเดิมไม่ได้นะครับอย่างวันนี้เราก็มีรัฐธรรมนูญอยู่ใช้อยู่ นะถ้ายังไม่ได้แก้ไขมันก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญเดิมก็นั่นเอง ยกตัวอย่าง ไอ้นี่พูดสามรอบแล้วจะมาหลอกล่อฉัน
ท่านนายกของของคนเรื่อง ผู้ว่ากทมเนี่ยค่ะ
ทำไม
ของท่านนายกแล้วบอกว่า
ยังไม่เลือก
ในส่วนของท่านนายกจะหนุนใครไหมคะ
ยังไม่เลือก อะไรนะ
จะมีคนอยู่ในใจหรือหนุนใครไหมคะ
มีคนในใจแต่ประชาชนเขาไม่เลือก ไม่ใช่ผมพูดถึงว่าถ้ามีอะนะ แล้วคนเขาไม่เลือกมันจะมีไหมทำไมอะ
แล้วสเปคของท่านนายกคิดว่าต้องเป็นยังไง
ก็ต้องเป็นคนดีคนบริสุทธิ์ ทำงานโปร่งใสมีประสิทธิภาพแล้วแก้ปัญหาเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดประชาชนพอใจมีความสุขนั่นแหละ
ต้องเข้าเป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาลด้วยไหมคะ
รัฐบาลทำทำในสิ่งที่ถูกต้องเขาก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือความ เข้ากันเข้ากันในการทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เข้ากันในสิ่งที่เอื้อประโยชน์ นะผมไม่ต้องการตรงนั้น ผมต้องการให้ทุกคนหาคนที่ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง เออไอ้ที่ชอบเหมาจ่ายไปเรื่อย ไม่เป็นนี่ จริงเลยนะ เหรอทราบแล้วทราบในสื่อใน ไปแล้วสถานทูตเขาก็ทำอะไรเขาทำก็ลองมาเช็คข่าวดูก่อนนะ ว่าใช่หรือ
ทางทำเนียบขาวมาแล้วอะยืนยันว่า
มันติดเอง เราดูสิเพราะวันนี้ผู้นำก็อยู่ในช่วงการบริหารฐานะ คือเพื่อนเขาเรียกอะไรนะ ผู้บริหาร ระดับสูงของแต่ละประเทศไม่เขาไปดูในศาลอะไรก็ว่าไปแล้วเมื่อวานก็เห็น คุณวิมลก็ชี้แจงเป็นแบบอย่างตัวอย่างเยอะ ก็ส่งฟ้องศาลว่าไปนี่กระบวนการเป็นอย่างนี้ โอเคมีอะไรอีกจะถามว่าอยากพูดอะไร
ในในใจท่านนายกอะมีอะไรที่อยากจะพูดไหม
ก็อยากให้บ้านเมืองง่ายครับบอกเพราะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งหลายสิบปีมาแล้ว นะเราพยายามแก้มา ใน